รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูปากคอนเน็กนะคะ ไหนลองพูดสิลองพูดสิ
ให้ผมสอนดีกว่านะ
นี่เชื่อฉันฉันเรียนมา ฮูอะไรนะ
นี่ไงคอนเน็ก ที่ก็ต้องเยอะตั้งแยะจะมาเบียดฉันทำไม
ก็ฉันอยากรู้บ้างอะว่าพวกเธอแอบดูอะไรกันน่ะ
เปล่าฉันไม่ได้แอบดูน้ำขิงคุยไลน์กับผู้ชายสักหน่อย
ฮะ
น้ำขิง
ยังไง
ใครอะชื่ออะไร
โอ้ยมังกรไม่มีอะไรซะหน่อยเขาชื่อพัดอะเขาก็แค่ add ไลน์มาคุยด้วยเฉยๆเอ้ย ไหนเอาหน้ามาให้ฉันสแกนซิคนชื่อพัดเนี่ยหล่อหรือเปล่าเร็วๆ นี่มันนายพัดที่เป็นนายแบบนี่นะ หล่อจังเลย
เธอหรือเปล่า ในแบบที่ไหนเขาจะมาคุยกับเธอ
ในภูผาฉันจะบอกอะไรให้นะว่าพัดเนี่ยเขาเป็นนายแบบจริงๆ
ก็ใช่นายพัดเป็นนายแบบจริงๆ แต่คนที่แชทมาจีบเธอเนี่ยใช่นายพัดตัวจริงหรือเปล่าฮะ เขาอาจจะเป็นใครก็ได้ที่เอารูปนายพัดมาแอบอ้างอ่ะ คงเห็นเพราะว่าเธอ ซื่อบื้อมั้งหลอกง่ายดี
นายภูผา มันจะมากเกินไปแล้วนะ จำใส่สมองนายไว้ด้วยว่าคนอย่างฉันเนี่ยยอมโง่ให้กับเรื่องความรักแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอ้าวเฮ้ยรอด้วยมาอัปเดตเรื่องพัดก่อนฉันอยากรู้
น้ำขิงจะไม่มีทางเสียใจ เพราะคนบางคนอีก
พอมามันไปกันหมดเลยเว้ย
นี่ นายภูผาฉันถามอะไรหน่อยสิแกจะว่าฉันโง่ก็ได้นะเว้ยที่น้ำขิงพูดเมื่อกี้ กับมังกรพูดอะ แกว่าเหมือนนายปะวะ
คอนเน็ก
ฮะ
บางเรื่องอะรู้อะเก็บไว้กับตัวก็ได้นะไม่ต้องพูด
แต่ฉันว่า ลักษณะมันคล้ายภูผามากเลยนะเว้ยคิดอะ
เออแล้วแต่คุยกันเองนะไปละ
อ้าว เฮ้ย
เนี่ยพัดตัวจริงฉันก็มีไลน์เขานี่ไง โอ้ยตัวจริงด้วยอะน้ำขิงโอ้ยสุดยอดเลยอะเพื่อนฉันมีนายแบบหล่อเวอร์มาจีบด้วยอะ อิจฉา
ไหนเห็นกันดีนะมันนานแล้วขอดูหนังหน้าหน่อย
หล่อปะ เป็นลม
แน่ดีจังน้องขิงถ้าอย่างนี้เรียกหล่อเนี่ยนะฉันก็คงโคตรหล่อเลยแหละ
โอ๊ย
หน้าตาอย่างกับเด็กหลังกุฏิเนี่ยนะนายแบบเอาฉันไปเป็นนายแบบยังดีสักกว่าอีกบอก
นี่ อย่างไอ้ปักเป้านี่เหมาะมากหน่วยก้านดีในแบบน้ำยากำจัดปวก
เราเล่นเราเล่นนะนั่นน่ะโอ้
โอ้ยโอ้ยปวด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 
พอแล้วนายสองคนน่ะ นี่น้องขิงคนนี้เปิดใจไปเลยนะฉันเชียร์เต็มที่เลย
เปิดใจเลยดีจังจะบ้าเหรอเขาก็แค่ add ไลน์มาคุยเล่นเฉย
ๆดีจังนี่อย่าเพิ่งไปยุเพื่อนเขา ว่าไปเนี่ยที่ภูผาพูดมันก็น่าคิดนะ เขาเป็นคนในวงการทำไมเขาไม่จีบคนในวงการด้วยกันอย่างมารีน่า อ๋อเออใช่มารีน่าไม่ชอบผู้ชายก็เอาเข้าจริงๆเขาก็ควรจะไปจีบ ผู้หญิงที่โปรไฟล์ดีมีชาติตระกูลอย่างเช่นเป็นเจ้าของร้านกาแฟอย่างเจ้ไม่ใช่มาจีบเราคือแบบเด็กกับโปโลป่ะคือเจ้ไม่ได้ว่านะแต่คือคิดดูดีๆเขามาหลอกเอาอะไรเราหรือเปล่า
โอ้โห ไม่อะเจ้ คือสมัยนี้เนี่ยนะเขาก็แบบว่าแชทจีบกันนะคืออย่างรุ่นเจ้เนี่ยมันไม่ใช่แล้วอะมันหมดยุคแบบว่าส่งจดหมายแล้วเจ้เข้าใจปะ
แต่พี่เห็นด้วยดีจังนะ
เจ็บ
หน้าตาหล่อขนาดนี้เขาไม่มาหลอกเอาอะไรหรอก แค่กระดิกนิ้วแต่ผู้หญิงนี่ก็ตามมาเป็นฝูงแล้ว
โอ้ย
นี่พี่ล้านหน้า พี่ล้านหน้าอย่ามาดูถูกผู้หญิงนะ
เออ
กระดิกนิ้วเหรอ ไง นี่เหรอ
อุ้ย
มา
เยอะแล้วเยอะแล้ว
เราเล่นให้ดูไงใครใครดูเลยเจ๊รุ่นใหญ่
ฟังไว้เลยนะยังไงเจ๊ก็ว่าไม่น่าไว้ใจยิ่งถ้าไม่เคยเจอตัวจริงแบบนี้ด้วยเนี่ยพูดเลยว่าอันตรายไม่ใช่ว่าเจ๊ไม่เคยคบเซเลบนี่คือเตือนนะ
โอ้โห
ขอโทษนะครับ
พูดเลย
เอ้า พัด
อ้าวมารีน่าเธอก็อยู่ที่นี่ด้วยเหรอ
นี่ฉันต้องถามนายมากกว่าว่ามาได้ไงเนี่ย อ๋อคือว่า นัดกันเหรอ ซะหน่อยไม่ใช่
พอดีผมอยู่แถวนี้และเห็นคุณน้ำขิงเขาเช็คอินว่าอยู่ที่นี่นะครับผมก็เลยแวะมา สวัสดีครับสวัสดีครับคุณน้ำขิง
สวัสดีค่ะคือจริงๆเนี่ยไม่ต้องเรียกคุณก็ได้นะคะเรียกน้ำขิงเฉยๆก็ได้ค่ะ
ว่าแต่คุณนี้ก็อายุยืนเหมือนกันนะคะพวกเรากำลังพูดถึงอยู่พอดีเลยอะเนอะน้ำขิงนะ
จริงเลยครับน้ำขิง ผมไม่ได้มารบกวนใช่ไหมครับถ้าน้ำขิงไม่ว่างผมกลับก่อนก็ได้นะครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ว่าแต่ คนที่กำลังสิงอยู่ที่หลังคุณพัดสุดหล่อเนี่ยนะคะขอความกรุณานิดนึงนะคะขอความกรุณาถอยห่างนิดนึงนะคะแยกร่างออกมาเพราะว่าต้องเปิดโอกาสให้เพื่อนที่ฉันบ้างนะคะ
ดีจัง เจไม่ใช่สัมภเวสีโอเคปะ คุณพัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แก้วค่ะ ยินดีด้วยจักนะคะ
โอ้โห เจ๊
นั่งก่อนเลยค่ะนี่ร้านกาแฟแก้วเองค่ะเรียกแก้วก็ได้ รับอะไรดีไหมคะ
นวดด้วย
Coffee or tea?
ฮะ อะไรนะนี่คุณพัดเขาชวนเธอไปกินข้าวที่ร้านอาหารนะเขาวันนี้เหรอ
อืม ฉันจะไปดีไหมอะดีจัง
อย่าไปเลยน้ำขิง <laughs> ฉันล้อเล่นน่ะก็ไปสิยะแหมนาเขาอยู่ด้วยทั้งคนนะนี่ไม่แน่นะคุณพัดอะเขาอาจจะอยากพาเธอไปเปิดตัวกับครอบครัวเขาก็ได้ ไปดิ
ถ้าไปก็บ้าแล้ว เธอประสาทหรือเปล่าอ่ะเธอเพิ่งคุยกับเขาไม่กี่วันเองนะ
นี่นายภูผาถ้านายจะห่วงก้างก็พูดกันตรงๆดีกว่านะ
ว่าไงนะ ได้เลย ฉันอยู่ในตึกอ่ะรีบมานะ
ไปเถอะดีจัง
เธอจะไปไหนอ่ะ ยายบ้าเอ้ยเตือนไม่เคยฟังเลยอ่ะ
เป็นไรหรือเปล่าภูผา อันนามารบกวนอะไรหรือเปล่า
เปล่าอ่ะ อันนามีเรื่องอะไรจะคุยเหรอ
คือมันมีนายแบบ add ไลน์อานามาแล้วก็มาคุยกับอานา แล้วก็ชวนอานาไปร้านอาหารของน้าเขา
อย่าบอกนะว่านายแบบคนนั้นชื่อ
ชื่อพัดอะ คือ เพื่อนที่ห้องอานาเขาบอกว่าคนนี้เป็นสื่อผู้หญิงนะ อันนาก็เลยกลัว
ก็คนเดียวที่จีบน้ำขิงไง ไอ้นั่นแหละ
น้ำขิงก็อยู่ในไลน์
เฮ้ยรอด้วย
น้ำขิง
นี่น้ำขิง ฉันว่าบรรยากาศมันแปลกๆนะทำไมมันถึงมืดอย่างนี้อ่ะ <laughs> คือ ไหนบอกว่าเป็นร้านอาหารไม่ใช่เหรอคะทำไมร้านมันมืดจังอะ
ก็พอดีข้างนอกคนมันเยอะอะเราก็เลยเข้ามาข้างในกันดีกว่า เราจะได้ทำกิจกรรมกันแบบส่วนตัวส่วนตัว
ฮะ
กิจกรรม
กิจกรรม
ไปกันเถอะดีจัง
จะรีบไปไหน
นี่ ไปดีจังเดี๋ยวนี้นะ ไป
นี่เรามานี่ดีกว่า
ฉัน
ไม่เป็นไรปล่อยเพื่อนไปก่อน ชอบซาดิสก็ไม่บอก อยากได้น้ำตาเทียน เชือกมัดหรือเอาแส้ฟาดไหม ดีไหม
ปล่อยฉันนะ
ไม่ต้องกลัวนะโอ้โอ้ เอานะไม่เป็นไรหรอกนะ
ปล่อยฉัน
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆก่อนเดี๋ยว
น้ำขิง
เฮ้ย พวกเองสองคนจะไปไหนวะ
ไปหาเพื่อน
มาให้เว้ย ถ้าพวกเองสองคนไม่กลับไปนะเว้ยพวกเองตายที่นี่เว้ย
เฮ้ยคีตะ ถอยคนเป็นเหรอ
ดูจาพนมบอย
พนมเหรอมึงฮะ
เฮ้ย
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะฉันบอกให้ปล่อยปล่อยปล่อยฉัน ปล่อย
นี่ นิ่งๆใจเย็นๆนะแป๊บนึง เร็วๆนะเร็ว
ช่วยด้วย
เฮ้ย วะ ไอ้พัดลุกขึ้นมาเว้ย จัดการแม่งเลยเพื่อน
ภูผา
อะไรอ่ะผิดอะไรอ่ะครับจับเลยครับ ไม่เทียผมอ่ะ ไปลงไปเลยเทียผม
ไม่เป็นไรแล้วนะดิจ้า
น้ำขิง
น้ำขิง
ขอบใจนะคนนี้
ไม่เป็นไรแล้วนะ
หน้าตาอย่างผมเนี่ยครับคุณตำรวจจะไปหลอกเด็กกระโปโลสองคนนั้นน่ะ ผมต่างหากที่ถูกหลอก
หลอกอะไรกันล่ะน้อง ผู้หญิงสองคนนั้นน่ะถูกมัดอยู่นะ
โอ้ยคุณตำรวจครับคุณตำรวจไม่เคยดูหนัง AV ญี่ปุ่นเหรอฮะที่มันเอาแส้ฟาดเอาเชือกมัดเนี่ยฮะและอีกอย่างนะฮะเพื่อนผมนี่เป็นระดับนายแบบนะครับมีผู้หญิงมาหามันทุกวันอยู่แล้วจริงไหมว่าไอ้พัด
ใช่เลยครับคุณตำรวจ นี่สองคนนั้นมาหาผมเองและอีกอย่างนะครับเขาอยากให้เอาเชือกมัดอยากให้เอาแส้ฟาด แบบซาดิสนะครับคุณตำรวจ
ใช่
นี่ ยังมีหน้ามาหาว่าเพื่อนฉันซาดิสอีกเหรอ พี่คะ เชิญเลยค่ะ
มารีน่าเธอพาใครมา
จำไม่ได้เหรอ อ๋อหรือว่า ทำผู้หญิงเขาไว้ซะเยอะแยะจนจำไม่ได้เลยอะ
คุณตำรวจคะ คุณสองคนเนี้ยเขาอยากจะมาชี้ตัวไอ้นายแบบชั่วๆที่หลอกเขาไปทำไม่ดีไม่ร้ายและยังถ่ายคลิปไว้แบล็กเมลเขาอีกต่างหาก
น้องสองคนเชิญนั่งก่อนครับ
โอ้ยคุณตำรวจครับอย่าไปเชื่อเลยครับหน้าตาอย่างสองคนนี้นะครับผมไม่กินให้เสียเครดิตหรอก
เอาอีกแล้วอีก
พี่คะ อย่าไปทำให้เสียมือเลยค่ะ หน้าตาก็ดีนะ แต่สันดานเลวเนี่ย ไม่ไหวอะ
แล้วเธอจะทำไมอ่ะ
จะทำไมฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่จะยอมให้ใครเอาเปรียบเข้าใจไหม หรืออยากจะโดนอีกรอบหนึ่ง
เป็นโรงพัก
ก็มันทำลายผู้หญิงแล้วก็ทำลายศักดิ์ศรีของนายแบบนางแบบอะ ขอสักทีเถอะเจ๊
เอาละครับพอแล้วครับพอ นายแบบหน้าตาดีๆอย่างเงี้ยในคุกเนี่ยยังไม่มีนะ ทำบาปทำกรรมอะไรไว้เนี่ยเตรียมตัวชดใช้ได้ละ
คุณตำรวจครับแต่ผมไม่ผิดนะครับไหนนะครับหลักฐานน่ะผมไม่ผิดเลยอ่ะ
ใช่หลักฐานเราไม่ต้องหรอกผู้เสียหายมายืนชี้ตัวอยู่นี่ไง
เอายังไงดีวะไอ้พัด
โอ้ยนี่น้ำขิงไอ้พวกนั้นนะยืนหน้าซีดกันทั้งคู่เลยดีแล้วหล่อๆอย่างนี้นะจับเข้าคุกไปเนี่ยโดนจัดหนักแน่เลย
นี่
อร่อย
เห็นว่าทำแบบนี้มาหลายรอบแล้วนะคงจะคิดว่าผู้หญิงจะอายไงก็เลยคิดว่าเขาจะไม่เอาเรื่องกัน
ใช่
นั่นไงนั่นไงแหมผู้หญิงก็เนี่ยนะโอ้โหแหมเห็นผู้ชายหล่อๆไม่ได้พี่โอ้โหก็เลยไว้ใจมันง่ายๆไง
แล้วเป็นไง
เป็นยังไงวะ
ฮะหล่อครบเครื่องครบสูตรเลยครับหล่อลากไส้หล่อบ้ากามหล่อลากแต้ม
พอเลยป้าเป้า
โอ้โหอีกเยอะเลยหลายเลย
ไม่ต้องไปซ้ำเติมน้ำขิงเขาแล้ว
ได้แล้วแต่แค่นี้
นั่นน่ะสิ แค่นี้เนี่ยนะฉันก็เขตจะตายอยู่แล้ว
ดีแล้วคราวหลังจะได้ไม่ไว้ใจใครง่ายๆไง
เนาะ
ตายแล้วมีเนอะด้วย นี่แก้วเธอน่ะตัวดีเลยเห็นผู้ชายหล่อๆไม่ได้น้ำหมากนี่ก็จ่าย
นี่สู้ผมก็ไม่ได้นะฮะหล่อแบบน้อยๆแต่ดูดีมาก
โอ้โห กล้าพูดนะนายเนี่ย ถ้าคนที่หล่อแล้วก็ดูดีจริงๆเนี่ยนะมีอยู่2คนเท่านั้นจ้ะนั่นก็คือคีตะของฉันกับนายภูผาถ้าไม่ได้2คนนี้เนี่ยนะป่านเนี้ยฉันกับน้ำขิงจะเป็นยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
ถ้าตอนนั้นอาณาไม่ไปตามพวกนายมาช่วยฉันกับภูผาคงแย่เหมือนกันนะ ต้องขอบคุณอาณาเหมือนกันนะ
เหรอ
เฮ้ยถ้างั้นเราไปเยี่ยมนายภูผากันไหมเห็นว่าห้องอยู่ข้างนี้ไปปะ
ไปเยี่ยมมันหน่อยก็ดีนะฉันไปเยี่ยมมันมาแล้ว นี่อาการมันหนักอยู่เหมือนกันนะเห็นโดนเก้าอี้ฟาดไปตั้งหลายทีเย็บตั้งหลายเข็ม
นี่น้ำขิงแล้วเธอจะเอาไงอะไปเยี่ยมภูผากันปะ
ฉันว่าฉันไม่ไปดีกว่า เพราะฉันแท้ๆเลยอะ ในภูผาเลยต้องมาเจ็บหนักแบบนี้ อีกอย่างนึงอะ เขาก็มีคนดูแลแล้วนี่
ภูผา
น้ำขิงเป็นไงบ้างนะ
ฟื้นขึ้นมาคำแรกก็ถามถึงน้ำขิงเลยนะ น้ำขิงเขา หัวแตกอะแล้วก็ฟกช้ำนิดหน่อย ก็เลยต้องนอนให้น้ำเกลืออยู่ห้องข้างๆอะเพราะว่าร่างกายเขาอ่อนเพลีย เดี๋ยวอาณาต้องกลับบ้านแล้วอะภูผา ยังไง ให้อาณาพาไปหาน้ำขิงก่อนไหม
ไม่ดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ฉันว่าฉันควรอยู่ห่างน้ำขิงไว้ดีกว่า เพราะที่ฉันเตือนเนี่ย ก็ยิ่งเหมือนยุให้เขาออกไปเจอเรื่องร้ายๆอ่ะ
ภูผา ภูผาอย่าเพิ่งคิดถึงเรื่องคนอื่นเลยนะ ภูผาเป็นห่วงตัวเองก่อนดีกว่า ตอนนี้ไม่มีใครดูแลภูผาเลยอ่ะงั้น เดี๋ยว อาณาช่วยดูแลให้ก่อนแล้วกันเนาะ
โอ้ ไม่เป็นไรนะน้ำขิงนะ I feel you นะ นี้ดีกว่าในเมื่อตรงนั้นเขามีคนดูแลแล้วเดี๋ยวทางนี้ก็เดี๋ยวพี่ให้3คนไว้ดูแล ดีกว่าเนาะเลือกเลย
หัวใจผมว่างจะมีใครบ้าง จับจอง
เห็นไหม อารมณ์ดีเลยเรา
ลูกคอ
เคยคิดว่ารักคือความใกล้ชิด แต่ไม่เคยคิดว่าทำร้ายเธอ บอกกับตัวเองงี่เง่าเสมอ
ไปเถอะดีจัง
เธอจะไปไหนอะ
เฝ้าคอยให้เธอดูแล
ยายบ้าเอ้ยเตือนไม่เคยฟังเลยอะ
ทั้งที่รู้ว่าเธอกับฉัน เราเคยรักกันนับวันนานนาน ฉันนั้นไม่รู้ใจเธอมันทรมาน อึดอัดกับการได้อยู่ด้วยกัน ทั้งที่ฉันมีใจให้เธอ รอคอยเสมอกับการได้พบกัน มีแต่เธอนั้นไม่เหมือนวันวาน ฉันรู้แล้วกันมันเป็นเพราะใคร ในวันนี้เธอไกลห่างฉัน เหมือนไม่มีวันจะคืนย้อนมา รู้ว่าเธอนั้นคิดตลอดเวลา ฉันคือปัญหาที่เธอต้องเจอ ทั้ง
ฉันบอกเลยว่า
ที่รู้ว่าเธอกับฉัน
พวกเธอแพ้แน่
นี่ไงภูผา มันจะมากเกินไปแล้วนะ
เราเคยรักกันนับวัน
นายมีสิทธิ์อะไรมาดูถูกพวกฉัน
นานนาน
พวกฉันจะแพ้หรือชนะเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหูนายหรือไง
ฉันนั้นไม่รู้ใจเธอมันท
ไม่ได้ขึ้นอยู่หูฉันคนเดียวหรอก
รมาน
มันยังมีอนา
อันนาอะไรอีก
อึดอัดกับการได้อยู่ด้วย
พวกนายจะไปทำที่ไหนเนี่ย ก็เชิญเลยนะ ฉันไม่อยากรับรู้
ทั้งที่ฉันมีใจให้เธอ รอคอยเสมอกับการได้พบกัน มีแต่เธอนั้นไม่เหมือนวันวาน ฉันรู้แล้วกันมันเป็นเพราะใคร ฉันรู้ตัว